สำหรับคนทั่วไปนะคะอาจจะมองด้วยอาจจะมองนะคะว่าการที่เราจะสามารถนั่งเครื่องบินส่วนตัวเป็นเรื่องที่หรูหราแล้วก็เอื้อมไม่ถึงค่ะแต่ว่าที่สหรัฐอเมริกาตอนนี้นะคะไม่ว่าใครก็สามารถที่จะนั่งเครื่องบินส่วนตัวได้ง่ายๆผ่าน Application แล้วนะคะคล้ายๆกับการเรียก Uber หรือว่า Grab เลยล่ะค่ะ
JetSmarter is being called the Uber of private jets. The app offers seats for as little as one hundred pounds one way.
Jet Smarter นะคะเป็น บริการแท็กซี่สำหรับเครื่องบินส่วนตัวค่ะที่เรียก
Its client base varies from businessmen to celebrities,
ใช้งานได้ผ่าน Application ซึ่งลูกค้าที่ใช้บริการก็มีตั้งแต่นัก
and some, like rap artist Jay-Z and the Saudi royal family, are investing millions of dollars in the company.
ธุรกิจไปจนถึงเซ เลบคนดังและ
The membership will set you back ten thousand dollars annually,
ราชวงศ์จากประเทศซาอุดิอาระเบีย ทอม อิงเกลฮาร์ตนะคะซึ่งถือว่าเป็นผู้
plus a one-time fee of five thousand dollars for signing up.
จัดการทั่วไป ของ Jet Smarter นะคะได้กล่าวว่า
That gives you access to all the jet shuttle flights
ลูกค้าจะต้องสมัครเป็น สมาชิกก่อน จึงจะใช้บริการได้
in one hundred seventy countries around the world
โดยจะขยาย member ด้วยการจ่ายค่าธรรมเนียมลง
and thousands of flights a day.
ทะเบียนแรกเข้า ห้า พันดอลลาร์สหรัฐ
The more you use it,
หรือประมาณหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น
the cheaper your flights.
บาท และ ค่าสมาชิกอีก
So let's say you want to have one of our jet shuttles like the one we are on here, which goes from London to Ibiza.
ปีละหนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐหรือสาม แสนสี่หมื่นเจ็ดพันบาทค่ะ ก็จะสามารถบินได้ตลอดทั้งปีในทุกเส้นทางบิน
You click on the jet shuttles,
หนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบประเทศทั่วโลก
you click on London Ibiza, and you see our schedule.
เรียกได้ว่ายิ่งบินมากก็ยิ่งคุ้มนะ
Once you chose your date, you just click on one seat, two seats, as many seats as you want.
คะ JetSmarter นะ คะมองเห็นช่องทางการทำ ธุรกิจจากเครื่องบินเช่าเหมาลำที่มักจะมีที่
Your seat is for free.
นั่งเหลือว่างไม่เต็ม ลำและยังมีเครื่อง
Click on it, booking's done.
บินที่ไม่ได้ใช้ งานจอดทิ้งไว้อีกมากจึงนำมาให้บริการเป็นแท็กซี่สำหรับ
Some charter companies reposition aircraft to pick up passengers.
เครื่องบินส่วนตัวนี้ค่ะ
The plane flies empty, and waiting on the tarmac could cost.